เย็ด โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะฮะ ยู ดี เอส Caster วันนี้เราจะมารีวิวเกม Minecraft แบบ Pocket Edition เวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ ครับผม วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดกับ แรมและเลมนะครับผม เอาครับ เราจะมาอยู่การสร้างโลกเลยนะครับผม โลกที่ผมจะสร้างก็คือ N D ควยนะครับผม N T T A N T ควย โอครับ N T ควย C C กาก C ครับผม โอเค Survival ครับ Normal เราจะไม่ normal ครับ เรา hard เลยครับผม ความยากระดับ hard ส่วน seed ผมจะเป็น อ่า N E N T T กากควยควย fuck you fuck you โอเค เราสร้างโลกเลยครับ เหตุผลที่ผมไม่เล่นเวอร์ชันใหม่ก็คือกูไม่มีตังค์ซื้อเกมครับผม โอเคครับ เราจะเข้าเกมเลยครับผม เดี๋ยวรอครับผม ผมเป็นซูบารุครับผม ผู้ reset ชีวิตได้ คุย สัตว์ เข้าเกมมาทุกคน โอ้โห มึงดู เอื้อ โอ้โหครับ มันลื่นมากครับผม เป็นอะไรที่ลื่นมาก มันลื่นหัวแตกมาก และมันจะแหลกภายในสิบวินาที เราจะเอาชีวิตรอดยาวๆครับ สามสิบนาทีหรือยี่สิบนาที เอาแม่งจนเครื่องแฮงก์ไปเลย โอเค แรมเรามีปัญหาครับผม แรมโทรศัพท์เน่าอ่ะ ส่วนเลมเราก็ตัดไม้ไป เลมพวกกูฆ่ากูแน่นอน น้องเลมพี่ขอปี้หน่อย เลมมึงมานี่ มาให้กูปี้อยู่นี่ โอ้โหผมเล็กมาก กดลื่น เดี๋ยวผมขอปรับปุ่มแป๊บหนึ่ง มันเล็กมาก อาจจะได้ยินเสียงลมหนักๆนะครับผมขอโทษด้วย เพราะผมไม่ได้อยู่บ้าน ส่วนเอาชีวิตรอดเนี่ยผม ผมจะอัพทุกเสาร์อาทิตย์หรือทุกวันนะครับผม ถ้าถ้าไม่เห็นก็คือกูไม่ว่างนั่นเอง เดี๋ยว เดี๋ยวว่า setting profile video setting โย ทัช สิบ เต็มพิกัดเลยผมบอททอดร้อย โอเค อย่ายิงกูใครกูยิงมา บอกเลยว่าโคตรล็อก เร็วเร็มมึงรออะไรอยู่ เข้ามา โทรศัพท์แม่งกากชิบหายซื้อมาเถอะ โทรศัพท์กูกับโทรศัพท์มึงก็ไม่กากเท่าไรกันหรอกไอ้หานี่แม่งก็มาอยู่ทางหัวกูอะไรวะ โอ้ไอ้เหี้ยหัวกู รู้ไหมกูไปศัลยกรรมหัวมาแค่ไหน เฮ้ยเล่ม เจอถ้ำวะเฮ้ย มานี่ดิ ไอ้ไข่บ้าลงมานี่ โอเคแรมจะมาแล้วเว้ย
หนึ่งสองสาม
สี่โอ้ย ครับเราเจอแกะครับผมเราต้องฆ่าครับผม
หนึ่ง
คุณนึกว่าฟาแลนด์ถุย
สอง
ลงแบบดูแมทริกโอ้
หนึ่ง สอง
เล็มมึงอย่าพูดมึงเฉยๆ เอื้อเอื้อ เรียบร้อยครับเราได้เราได้เนื้อครับคน ไอสัตว์แหลกเลย
เข้ามาเลย
กูกำลังตัดไม้ฆ่าแกอยู่ดีๆดีไอเอ็นทีที่มันนี่ดิ โอเคครับเราต้อง
จุติครับจุติแล้ว
อ่า เราต้องอ่ารอบรูสักหน่อยครับผม
ว้าวว้าวว้าว
น้องเล็มขาน้องเล็ม เล็มและแรมไปตัดไม้ให้พี่ด้วย พี่ขอรบรูแป๊บนึง
ฆ่าซูบารุไหมจ๊ะ
ถุย
เรามาฆ่าซูบารุกันไหมจ๊ะน้องเดม
ลบหลู่แม่งแป๊บ ไอ เอ็ม ที ที เอ็กซ์ วาย ถ้ามึงแน่จริงคืนนี้มึงต้องโผล่มา มึงเอาซอมบี้มากระตืบบ้านกูได้เลย
ตัดไม้มาแล้วทำไงต่อ
เอิมก็เอาไว้สร้างบ้านนั่นเองเก็บไว้กัน แต่วันนี้เราจะไม่สร้างบ้านกันเราจะขุดหลุมอยู่นะครับผม
เดี๋ยวผมโยนไม้ให้
แต่เอาตายหายอยู่ไหนมานี่
น้องจะเห็นไหมวะ
โอ้เจ็ด โอเค what the fucker What just do is just do is just do เอาเชีย
แบบนี้
อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ ไอ้ไข่โอ้ยไก่
มันบอกว่าสีเลย
อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้
ซูบารุขานะครับ
ไอ้แกะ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  Come on ไก่ Come on ไก่
ฆ่าแม่งฆ่าแม่ง
เออลืมบอกไปนะผม อ่า ถ้ามันค่ำแล้วก็จะเป็นความชิบหายของตัวเราเองนะครับ ดีแกะหรือคำเอาเนื้อให้กูแดก ขอโทษในคำหยาบเลยนะผมเพื่อ เหตุผลที่ต้องหยาบเพื่อความสนุกและความบันเทิงแก่คลิป ถ้ากูจะมาโลกสวยพูดครับพูดขาแบบนี้มันไม่ได้
ขา
วันนี้ไอไอไอเลมเด็กเฮ เด็กเฮไหม
ต้องการไม้
ต้องการเป็น reset เวลาอีกไหมครับ
เอาเล็มเล็มเล็มมามา
รู้สึกว่าลูกค้าต้องการ reset เวลาไหม
ขออัดตูทีนึง
อ้าว มันเขียนไม่ถูกเลย
ตัดไม้ไปตัดไม้ โอ้ยลมเงี้ย อ๋อ
เจ็ด
อ๋อ มึงจะเดินผ่านน้ำคุยเลย หกนาทีผ่านไปกับแบตที่เหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์
หิวข้าวละ
กูบอกว่ามึงอย่าวิ่ง เออเออไอ้เราขุดดินสร้างบ้านดีกว่า เอาตรงนี้แม่งแหละ
ต้องการเนื้อ เนื้อมา
มีไหมปะครับ
ผมมีเนื้ออยู่สองอัน
มีมีไหมปะครับ
เอาไหม ไม้เหรอไม้มีอยู่เยอะด้วย
มันกำลัง
มามาช่วยกันทุบดินทุบทรายหน่อยดิมา
ทุกแม่งทุกแม่งเลย
ไอ้ไม่ไม่ไม่ขุดอย่าไปขุดนั่นอย่าไปขุดนั่นมาขุดนี่มาขุดตรงนี้
ไอ้
ตรงนี้กูกูขุดเด้อพวกมึงอยู่เนี่ยตอนเนี้ยอ่ะ ขุดแล้วเราจะเอาทรายไปสร้างบ้านกัน เพื่อ
ตาย
ชอบสั่งบ้านปะครับ
ใช่แล้วครับ
ได้ บ้านในเกาะแน่นอน
ลมอาจจะแรงหน่อยนะผมขอโทษด้วย เพราะกูไม่ได้อยู่บ้านที่นี่ อ่ะขุดไปไอ้หมูหมูหมูไปฆ่าดิใครหิวข้าวก็ไปฆ่า
เอาเด้อไปยิงโต
อืม อืมอืมอืม อืม
เป็นยัง
ผมลืมบอกไปผมอ่านแล้วมันไม่มียันสิงเกมผมเลยต้องเอาเพลงมาใส่ขอโทษด้วย
อืมได้
แต่รอบหน้าอาจจะเป็นโปรเจกต์ซอสอาร์ตอะไรก็ได้ หรือไม่ก็รีซีโร่เหมือนเดิมนี่แหละ
กูหลงป่า ไอ้เหี้ย
อ้ว บอกมึงทำอะไรกันอยู่ มึงไม่ตัด อ๋อ มันร้อนเลย
หลงป่า โอ้ยเหี้ยกูอยู่ไหนเนี่ย
มึงมาดิดิ มึงอยู่ไหน เอาตาย มึงอยู่ไหน
ไอ้ป่าอยู่ไหนกันเนี่ย
มึงไปไหน
อยู่กลางเด็กๆเลย
อ๋อ มานี่มานี่มานี่กลับมากลับมา
เอ้ยเหี้ยเลย คนนี้ละ
เร็วมันจะมืดแล้วเนี่ย
เนื้อเนื้อ เนื้อ
มองได้ครับสั่งมองได้ครับผม
ตรงนี้นี่แม่งแหละ
ดีครับเอาซ้ายไปครับ
คามแม่งครับผม sandstone
เอาซ้ายไปครับ
sandstone ครับผมสิบหกอันครับผม จี จีฮะ
เออเอาซ้ายก่อนครับ
วันเดือนปีตุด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 เชีย
โอ้โอเคไอ้เหี้ยทำไม
เอาไงไหม ใครมีเอ๊ะเดี๋ยวเพิ่งทุบ เล็มเล็มมานี่ดิ
การเนื้อ
มาแม่เลี้ยง
เดี๋ยวกูจะเอาให้ ถ้ามึงจะได้แจกเนื้อ
ดูขุด
ทำการคราฟ pickaxe เพื่อที่เราจะขุดสิ่งต่างๆแรมเป็นไร เน่าละ โทรศัพท์มันเน่าละ เน่ากากปีสิ บินละบินละ หนึ่งสองสามสี่ห้า มันห้าคูณห้าดีกว่า เราจะไม่ต้องการเสาครับผม
หกคูณหกก็ได้
ไม่ได้ขี้แพง สอง
อะไรนะ
หนึ่งสองสามสี่ ห้า หนึ่ง
โอ้ครับโอ้ครับมาเผื่ออะไร
สอง
เอาเนื้อใส่เอาเนื้อใส่
หนึ่งสองสาม โอเค นี่คือบ้านของเรา ถุย กูไม่ได้หอมึงมึงด้วยสัตว์ ไอไอไออีเลมเดเฮมอย
อ้าว
อีเลมเดเฮมอย
อยากอยู่ใช้ชีวิตตัวเองครับ
มึงอะมันเกย์ ไอหัวสีชมพูดินะแม่งมันเป็นสีม่วง อาเปียจอมตุยเอ้ย กูขอโทษนะเลมมึงอย่าฆ่ากูแล้วกันนะ ขอโทษด้วย
โอ้ยเนื้อ
อย่าฆ่ากูด้วย
ฆ่าแม่ง
มันจะมืดแล้วเนี่ย โอ้โหเฮ้ยมันจะตกดินแล้วไอ้เหี้ย รีบเลยรีบเลย
เอาไปใส่ครับ
โอ้ยตัวเรื่อง
ผมกูเปิดระโหมด hard แล้วเนี่ยมันจะมากระตืบกูอะเร็วๆเดี๋ยวแม่ง
ฝากไปพอไปครับ
entity ก็มาฆ่ากูหรอก
โอ้โห
โอ้
ไหนกำลังขายตัว
มีใครหาไหม โอ้โหจะมืดแล้วรีบเลยนะรีบรีบสร้างเลยรีบสร้างเลย
ก็สั่งแม่
รีบเลยรีบเลย speed control
เจ็บละ
โอ้
โอเชีย
ว่าคือสบาย
โอเชีย โอ้โหพลาด
สบายครับผม
เอาเนื้อเนื้อ
สองครั้ง
โอ้ย
นี้ครับผมโอ้โห
โอ้ยอะไรกดกูตาย
อย่างเฟี้ยว บอกเลยผีหน้าไหนก็ฆ่าไม่ได้ โอเคใครอยากได้เนื้อ เดี๋ยวขอทุบแป๊บนึง
โอ้ยแรงกำลังจะตายแล้ว
ปากูสนองมึงเอง
เอา อ่ะ
เดี๋ยวพี่จะสนองน้องๆนะจ๊ะ
ไม่ใช่ ไอเอ็มดีซี
เอา
ไม่ใช่ซีดับ
ให้เดี๋ยวไปกดไปกดเงิน
มันมือแล้วนะจ๊ะ
โอ้มืดมืด
ช่างแม่งอะไม่ใช่ไม่ใช่พ่อกู
โอ้ยอ่ะ
มืด
<laughs> มืดไม่ใช่พ่อ
ไปทุบเตาเผาครับผม
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ไปลูกจ๋าไปไหนจ๊ะ
แปด เก้าโอเค
เอ็ม ที ตีสี่โอยสี่โอ้มาแล้วครับ
ครับเตาเผา เอ้ยซอมบี้มาแล้วกลับบ้านเร็วเร็ว
โอ้โอ้โอ้
เดียวกัน
แทนมึงลงมาแทน
สเกลตันครับผม เยอะชิบหาย
โอ้โหชิบหายเรือจมมอบมอบมอบ
เนื้อมาเนื้อเนื้อเนื้อ
ซ้ายมอบซ้ายมอบ
เออหมอบครับผมกูหมอบจนว่าอะไร
เอาเนื้อมา
แป๊บนึง เผาเนื้อแป๊บนึง
หลังคาเป็นไงครับผม
โอ้โห ลำโพงสตูดิโอ
ควยฉี่มาแล้วจ้
ไอสัตว์
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
า
มานี่ดิ ไอ้ไข่ห่าน มานี่ โอ้โห
ให้ใครหานวะ
โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
มึงฉลาดมาก
มึงสืบกูหาพ่องดิ
เราไปเรียกมันทำไม
มึงหลาดมาก มึงหลาดมาก แทนไปเอาเนื้อ
มาถล่มบ้านกูได้เลยจำคำนี้ไว้นะครับ
สับมัน สับมัน สับมัน
สับมันแม่งเลยสับแม่งเลยสับแม่งเลย
เออโอ้ยเหี้ย เออ
เร็วคุ้มกันหลัง
เออไอ้เหี้ยชิบหาย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยมืด เติมเชื้อเพลิงก่อนแป๊บนึง
โอ้ยเหี้ยมืด
โอเค
เอาหมดแล้ว เออ
เดี๋ยวเราทำการ
ผมต้องการอาหาร
เผาชาโคครับผม
แคปเป็นตายครับผม
ผมต้องการอาหาร
เดี๋ยวค่อยไปหากดกั้น ไปก่อน
โอ้ย
ว่าช้างบ้านจีพอดีก็บอกครับ
ก่อนสร้างอย่างนี้แหละ
เด็กก็ไปหาอาหาร
แป๊บเช้าก่อนครับน้อง
ซีแมงโกเต ซีแมงโกเต
โอ้ยแรม
จืดจืด
โอ้โห
มึงว่ากูไม่หิวเลยอีเหี้ย
เราจะทำการใช้ ไปเอาชาโคเอาไปคาบนี่เพียงอืม
โอ้ยเหี้ยว่ะแม่สู
ทันทันแน่
สว่าง
เลยสว่างกันใคร
เวลาเรียกชิบหาย
โอ้เอนทิตี้กากแม่งเอ้ยกากระจอก
ชิบหายมาแค่นี้เหรอจ๊ะ
ชิคเก้นว่ะเฮ้ยกากว่ะ
ชิคเก้นบอม
กระจอกมานี่ดิเอ้ยก็ไม่กลัวหรอกโผล่มาเลยคลิปโปงคลิปเปอร์ควยอะไรมาเลย
โอ้เด็กเป็ด
เด็กเปรตอยู่ไหนครับน้องแรม
บอกเลยสว่างยันใคร
น้องริมครับผม
ไม่อยู่ละเดี๋ยวแม่งกูตายยังไงตายคา
เฮ้ยเหี้ยเด็กเปรตมาแล้ว
ตายคา
มาแล้วจ้า
เชี่ยเชี่ย
เออไอ้เหี้ยกูตายแน่เลยเออกูตายเหี้ย
โอ้ทำไมพวกมึงกากจังวะ
พี่ซัมเฟ่
ไม่เก่งเหมือนมึงไง
โอ้กูรู้แล้วแม่งทำไมตายเร็วตาเหล็กไอ้เหี้ยตายเลย
เออซิบาลูผู้รีเช่นชีวิต
ไปเลยเว้ยดีเซ็ตควยเลยไม่อยู่แล้ว กูอะ
เต็มที่
กูบอกอะแม่งไอ้แว้นแว้น
โอ้ยแย่ไปเห็นหุ่ง
หุ่งพ่องมานี่ดิ ไหนเด็กเปรตเอื้อ
ว่าไงครับ
เอื้อเอื้อแหลกเลย จุบแม่งเอ้ยจุบไม่ทัน
สายกูแบบ ไม่ใช่ อาร์ วี นะครับ
เมื่อกี้พี่พูดว่าอะไรนะ Entity หัวควยละ
ช่างแม่งเลยนะ
ไอ้ที่ว่าควายสีควายสีแม่งโคตรกาก
มึงกากาก
มาถล่มบ้านกูได้เลยครับตามคำขอ
โอ้โห นี่ก็มัมมี่ มาอยู่จูไปฟัง
ไม่
จิ้มจิ้ม
ไม่อยู่หรอก
จิ้ม
น้องเลมเอ๋ยจะไปที่ไหนละจ้าน้องเลมเอ๋ย
จิ้มนี่ฆ่าเรียบร้อยแล้วเด็กเปรย์นะผม จูบเข้าบ้านนะผม จี จี
น้องเลมเอ๋ย น้องเลมเอ๋ย เราจะเข้าบ้านได้ไงจ้าน้องเลมเอ๋ย ไปก่อนนะจ้าไปอยู่แล้วจ้า ทุ่มถูกทุกอย่างที่เรามี
เก้าขีดเก้าขีดเหรอผมไม่ซื้อเว้ย เก้าขีดก้อยเลย
กลับบ้านได้ว่ากูโหด
เดี๋ยวเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านเดี๋ยวแม่งโดนตุยตูด
กูเก่ง
เดี๋ยวแม่งโดนตุย คืนแรก
คืนแรกผ่านไปด้วยผ่านไปด้วยดีครับ
กับสิ่งที่เหี้ยมาก
ขี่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 ก็ขี่
เดี๋ยวแป๊บนึง เพื่อความปลอดภัยเราจะทำการต่อตัว
อีกตัดแม่งเลย
เล็มเล็มยืนเอ็กซ์ท่าหน่อยผมจะถ่ายรูปไปทำปกคลิป
ไม่เว้ย
มามามาสามคนเลยมา
ท่าหน่อยอยู่ด้านบนเลยเดี๋ยวผมจะถ่าย
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวผมขอก่อนน้ำแน่
เร็ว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 
มองได้ครับผม
โอเคตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละหนึ่ง two three
แป๊บเดียว เอาเลย
แคมชั่นเย็ด เอ้ยเดี๋ยวเอาใหม่
เดี๋ยวฉันเย็น
เดี๋ยวปรับปิด จี ยู ไอ แป๊บนึง ยืนอยู่เฉยๆแอคท่าตรงนั้นแหละบ๊ายบาย ถ้าคลิปนี้มีเสียงลมเยอะชิบหายเลยก็ขออภัยด้วยนะ ผมบอกหลายครั้งละ อ่ะเอกทาเหมือนเดิมลูกน้องทุกคน
รถแบบแก๊กแบบได้ครับผม นี่แบบ
ย่อครับย่อย่อย่อ
ย่อย่อแม่งย่อ
สายย่อสายย่อโอ้โหฮักมาแล้ว
นี่ครับ กูไม่ตาย
มันเลยผมลงนี่
โอเค อ่ะ
เสร็จหรือยังครับผม
ฆ่าเลยฆ่าเลยเลยไปไปไป
นี่คือว่าผมไม่อยากรู้จักมึงไหมครับ
ก็ฆ่าสิครับคุณมีดาบไม่ใช่เหรอคุณสายบูสายแทงไม่ใช่เหรอ คุณอะ fighter ผมอะ assassin
อ่ากูเองไม่ใช่เหรอ
ไม่ผมถือดาบไง
กูเศร้าซื้อกันได้
มึงมึงจะถือ stick ใช่ไหม
เออชิบหาย ปึ๊ด
ผมบอกแล้วมันตีแรง
ตีอะไรชิบหายเลยเหี้ย
ปากก็สู้ได้เว้ย
ไฟโต
เล่มเอ้ย
ไฟโตไฟ
ไอ้มาลัดไอ้
เล่มเอ้ย
โต
มาลัดอุ้ยกำลังดันป้อม
โทษโทษโทษ
น้ำปุ๊บพงดีไหมครับ
โอเคไปแล้วสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะผมเนื่องจากแบตจะหมดแล้ว
จบคลิปกันก่อนนะครับ
ก็ขออภัยกับเสียงลมและเสียงนู่นนี่นั่นด้วยนะผม
ค่าซื้อบรรลุก่อนจบคลิปนะครับ
ยังยังหยุดหยุด โอเค
เอาไปเจ้านั่งเรียน
ก่อนก่อนจะจบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ และก็อย่าลืมกดกระทืบไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปและกันเรื่องของ
ข้าแม่ง
ผม
กลับบ้านก่อนครับน้องเลม
Headshot save and out
กลับบ้านก่อนจ้า
อะไร
น้องเลมเอ๋ย